ความสำเร็จขั้นแรก มุ่งมั่นสู้ต่อไป พัฒนาร่างกายและฝีเท้าให้ดีขึ้น เหรียญโอลิมปิกอยู่แค่เอื้อม ยินดีด้วยนะ Thailand สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรู้เขารู้เรา เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับสำหรับวงการกรีฑาไทย หลังจากที่เจ้าบิว ภูริพล บุญสอน สามารถคว้าตั๋วลุยชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาได้ หลังโชว์ฟอร์มเข้าที่ 1 วิ่ง 200 เมตร ในเวลา 20.19 วินาที ทำลายสถิติที่ตัวเองทำไว้ในประเทศไทยและสถิติซีเกม ซึ่งก็ถือว่าเขย่าวงการกรีฑาประเทศไทยอีกครั้งสำหรับภูริพล บุญสอน ลมกรดหนุ่มดาวรุ่งทีมชาติไทย ที่โชว์ฟอร์มสุดยอดในการแข่งขันวิ่ง 200 เมตรชาย ที่คาซัคสถาน ในรุ่น 200 เมตร ในรอบชิงชนะเลิศ มีลมกรดหนุ่มไทยผ่านเข้ารอบนี้ถึง 3 คน นั่นคือ ชยุทธ คงประสิทธิ์ สรอัตดาบบัง และภูริพล บุญสอน ผลปรากฏว่ารอบชิงชนะเลิศ เจ้าบิว ภูริพล วิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกที่เวลา 20.19 วินาที ขณะที่อันดับ 2 เจ้าต้า สรอัตเข้ามาที่เวลา 20.54 วินาที ส่วนเจ้าไอซ์ชยุทธเข้าที่ 6 เวลา 21.16 วินาที ซึ่งเวลา qualify ชิงแชมป์โลกนั้นก็คือ 20.24 วินาที จากสถิติดังกล่าวนะครับ เจ้าบิวจะได้ไปชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกา และเจ้าบิวของเรายังขยับ ranking ไปอยู่อันดับที่ 26 ของโลกอีกด้วย สรุปอันดับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ อันดับ 1 เจ้าบิวประเทศไทย 20.19 วินาที อันดับ 2 เจ้าต้า 20.54 วินาที อันดับ 3 ปากีสถาน 20.87 วินาที ชาวต่างชาติและชาวอาเซียนเพื่อนบ้านเราบางส่วน เขาจะว่ายังไงกันบ้าง กับผลงานอันยอดเยี่ยมของเจ้าบิว นักกรีฑาดาวรุ่งดวงใหม่ของไทย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า เขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาก หลังจบซีเกม และก็หวังว่าในเอเชียนเกม เขาจะทำได้ดีอีกครั้ง และเขาก็น่าจะมีความพร้อมกับโอลิมปิกในครั้งต่อไปอย่างแน่นอน หากเขาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ด้วยอายุที่ไม่มากในวัย 16 ปี การฝึกฝนเก็บประสบการณ์ พัฒนาตัวเอง นำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย ฉันคิดว่าเขายังสามารถทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวลา 20.19 วินาที เขาทำลายสถิติของตัวเองในกีฬาซีเกม แต่ในเอเชียนเกม เขาเป็นรองเพียงแค่นักวิ่งจากญี่ปุ่นเท่านั้นเอง หวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และสามารถคว้าเหรียญในระดับโลกได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สถิติเหรียญโอลิมปิกที่โตเกียว และผลงานของเขาที่ทำได้ในวันนี้ 20.19 ในวัยเพียง 16 ปี เหรียญโอลิมปิกอยู่แค่เอื้อมสำหรับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขาอาจจะยังวิ่งไม่เต็มที่ นี่คือความหวังใหม่ของชาวอาเซียน ในอนาคตอันไกล เขาก็จะสามารถทำลายสถิติโลก วิ่ง 100-200 เมตรได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันแค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องลดความเร็วก่อนเข้าเส้นชัย หลายๆรายการ หรือมันอาจจะเป็นเทคนิคเมื่อรู้ว่าตัวเองทำสถิติได้ดีแล้ว เลยไม่จำเป็นต้องวิ่งจนสุดแรง ฉันแค่สงสัย เพราะฉันติดตามเขาตั้งแต่ซีเกม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์คนไทยนะครับ โดยเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า ปัญหาที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ของไต้ฝุ่น 4x100 เมตรไทยก็เพราะไม้ 1 2 และ 3 ทำเวลายังไม่ใกล้เคียงกับไม้ 4 ในเอเชียอาจจะไม่มีปัญหา เราได้ขึ้นโพเดียมอย่างแน่นอน แต่ในระดับโลกแล้วนั้น ต้องหาตัววิ่งที่ฝีเท้าใกล้เคียงเจ้าบิวให้มากที่สุด ไม่งั้น 4x100 เมตรชายไทยจะดังอยู่ในแค่ 4 เกมเท่านั้น ถัดมานะครับ ฉันติดตามวงการกรีฑาไทยมานานพอสมควร หนุ่มน้อยคนนี้ถือเป็นเพชรเม็ดงามของวงการกรีฑาไทย และวงการกรีฑาของอาเซียน เพราะเขาอายุยังน้อย ขอให้เขาขยันฝึกซ้อม วางเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วเดินตามเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ ถัดมานะครับ ยินดีด้วยหนุ่มน้อยจาก Thailand ถ้าเขาสามารถทำความเร็ว 19 วินาทีได้ เขาก็จะสามารถมีโอกาสคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอให้เขาสะสมประสบการณ์ และเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งมากกว่านี้ วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาต่อยอดผลงานให้มากขึ้น หลังจากนี้เราก็จะสามารถเห็นผลงานที่ดีขึ้นของเขาในระดับโลกต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยอีกคนนึงนะครับ ที่แอดเห็นว่าเขาแสดงความคิดเห็นได้แบบแปลกดี แอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โดยเขาเข้ามากล่าวว่า ภูริพลมีเวลารับใช้ชาติอีก 14 ปี วิ่งได้ยัน 30 ปีเลย ถ้าเขาทำเวลาลดลงได้ปีละ 0.2 วินาที อีก 14 ปี เขาจะทำเวลาลดลงไปถึง 2.8 วินาที เชื่อว่าถึงตอนนั้นโลกคงจะตะลึงงันแน่นอน สถิติโลก 200 เมตรชาย เซียนโบลทำไว้ 19.19 วินาที และเป็นมนุษย์คนแรกที่วิ่งได้ต่ำกว่า 18 วินาที ผมเชื่อว่ามีสิทธิ์ทำได้ด้วย ขอให้น้องรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ และสมาคมผลักดันให้เต็มที่ ส่วนในการวิ่ง 100 เมตรนั้นผมคิดว่า ถ้าภูริพลทำเวลาลดลงได้สักปีละ 0.2 วินาที อีก 14 ปี เขาจะทำเวลาลดลงไปถึง 3 วินาที เชื่อว่าถึงตอนนั้น โลกคงต้องตกตะลึงงันอีกครั้งอย่างแน่นอน สถิติ 100 เมตรชาย ภูริพลจะทำลายสถิติโลกอยู่ที่ 7 วินาที ฟันธง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชุดนักกีฬาไทยที่ใช้ในการวิ่งรายการนี้ มันดูไม่ส่งเสริมการวิ่งของเขาเท่าที่ควร ชุดที่สามารถลดแรงต้านในการวิ่ง เหมือนชุดนักกีฬาของต่างประเทศ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขาควรมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากขึ้น เหมือนนักวิ่งระดับโลก เขาน่าจะเพิ่มความเร็วได้ เพราะด้วยอายุที่ยังน้อยของเขา อนาคตที่ยาวไกล ถัดมานะครับ เป็นที่น่าเสียดายกับผลงานของประเทศไทยอีก2คนที่อยู่ในลู่นอก แต่ในระยะ 100 เมตรสุดท้าย เขาก็สามารถทำได้ที่ 2 พัฒนาต่อไป เอาญี่ปุ่นเป็นแบบอย่าง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความสำเร็จขั้นแรก มุ่งมั่นสู้ต่อไป พัฒนาร่างกายและฝีเท้าให้ดีขึ้น เหรียญโอลิมปิกอยู่แค่เอื้อม ยินดีด้วยนะ Thailand ถัดมานะครับ อย่างน้อยๆ เราก็มีนักวิ่งฝีเท้าดี ในอาเซียนและในเอเชีย หวังต่อกรกับทวีปอื่น ฉันหวังว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคต และเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในกีฬาโอลิมปิกครั้งหน้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าเป็นไปได้ หวังว่าสมาคมจะจ้างโค้ชระดับโลกมาดูแล ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการออกตัว หลายครั้งเห็นได้ชัดว่าภูริพลออกตัวค่อนข้างช้า ยิ่งเมื่อเทียบกับอเมริกาและยุโรป หากต้องการไปไกลกว่านี้ แต่ก็คงต้องใช้งบประมาณเยอะมาก แต่ก็หวังว่าจะมีสปอนเซอร์มาสนับสนุน เพราะเขามีพรสวรรค์อยู่แล้ว ยิ่งมีการสนับสนุนอย่างเต็มที่ เชื่อว่าระดับโลก คนไทยไม่ไกลเกินความฝันอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ สมาคมกรีฑาไทย สามารถพานักกีฬาไปเก็บตัวยังต่างประเทศ และลงแข่งในรายการอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรืออเมริกา เพื่อพัฒนาขีดความสามารถให้มากขึ้น และต่อยอดไปโอลิมปิกในครั้งต่อไป และมาถึงคอมเมนต์ปิดท้ายนะครับ ฉันไม่แน่ใจว่าการแข่งขันโอลิมปิก และรายการชิงแชมป์โลก คือช่วงเวลาเดียวกันหรือไม่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นแฟนกรีฑาทั่วโลก ที่มีต่อผลงานของเจ้าบิว ภูริพล บุญสอน นักกรีฑาดาวรุ่งของไทย และก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดก็ขอฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าในวัย 16 ปีของเจ้าบิว ในรายการ 200 เมตร เจ้าตัวจะสามารถทำลายสถิติได้ต่ำกว่า 20 วินาทีได้ไหมครับ ในอนาคต ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ